เช้าวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมของ Magik มาใช่ไหมชื่อ Season's Sorcery ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงทุกอย่างที่ต้องรู้เกี่ยวกับกิจกรรมนี้เนาะเก็บรางวัลให้ครบอะไรยังไง เนาะก็ไปดูอย่างแรกก่อนเนาะอย่างแรกนี่ก็คือ Milestone กิจกรรมนี้มี Milestone Milestone เดียวระยะเวลา สิบสี่ วันเนาะก็เราจะเก็บแต้มพวกนี้ได้จากการใช้ Snowflake Snowflake คืออะไร Snowflake คือค่าเงินสำหรับร้านค้าอันใหม่อันนี้เนาะเนี่ยชื่อ Snowflake ไอ้การ์ดสีฟ้าเนี่ยเนาะก็ในร้านค้าก็จะไม่มีตัวละครเอ่อ character chart ของ Magik ให้ซื้อเนาะก็แย่นิดนึง แต่ว่าก็เราสามารถซื้อเกียร์เขียวได้ เนาะสำหรับผู้เล่นระดับ เก่าแล้วอะไรเงี้ยก็เตรียมตัวเข้า Dark Dimension ห้า ก็ซื้อเกียร์เขียว ส่วนถ้าใครยังคิดว่ายังไม่ใกล้เคียงที่จะไปถึงระดับ Dark Dimension ห้า อะไรก็ซื้ออะไรที่เราขาดก็ได้เนาะแต่ส่วนตัวผมคิดว่า ซื้อเกียร์เขียวน่าจะดีสุดแหละ ประมาณนี้เนาะก็ใช้อันนี้ หนึ่ง แต้ม ก็จะได้ Milestone หนึ่ง แต้มตรงๆเลยแค่นั้น แล้วทีนี้ Milestone มัน ระดับสุดท้ายเนี่ยมันต้องใช้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็หมายความว่าตลอดระยะเวลากิจกรรม สิบสี่ วันเนี่ยเราต้องสะสม Snowflake ให้ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ขึ้นไป เนาะก็เราจะได้ Snowflake จากไหนบ้าง ทีนี้ก็ไปดูกัน อย่างแรกที่อยากจะพูดก็คือ เราจะได้จากภารกิจรายวัน สาม ภารกิจเนาะสามภารกิจก็จะเป็นภารกิจเล่น arena สองรอบจะได้ สามร้อย ใช่ไหม ได้ สามร้อย ตรงนี้ แล้ว อีกอันนึงจะเป็น Real Time Arena เนาะก็จะได้ หนึ่งร้อย แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งผมกดรับไปแล้วลืม ลืมว่าต้องเก็บไว้ก่อน ก็เป็น เหรด เนาะภารกิจ เหรด ก็ถ้าเล่นเล่น เหรด สองครั้งมั้งถ้าผมจำไม่ผิด สอง ครั้ง <coughs> ภารกิจรายวันตรงนั้นก็จะได้ สี่ร้อย เท่ากับว่าวันหนึ่งเราได้จากตรงนี้ แปดร้อย เนาะ จดไว้ แปดร้อย เราได้จากตรงนี้ แปดร้อย ปุ๊บ ทีนี้แหล่งหลักๆที่เราจะได้ของกิจกรรมนี้เลยนะก็คือการเล่น บลิตซ์ ใช่ไหมเล่น บลิตซ์ ชนะทีหนึ่งอ่ะจะได้ ยี่สิบสอง นะถ้าเป็นถ้าเป็นกดซิมตรงนี้เนาะจะได้ ยี่สิบสอง แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าไม่ซิมเนี่ยได้เท่าไหร่ส่วนตัวยังไม่ได้ลองก็ขี้เกียจลอง ก็ซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะซิมอยู่แล้ว เนาะส่วนใครที่ไม่ซิมเนี่ยก็จะได้เยอะกว่า ยี่สิบสอง ก็ไม่รู้เท่าไหร่ ก็ แล้วแต่เนาะชนะทีหนึ่งได้ ยี่สิบสอง แล้วแต่ว่าเราจะชนะได้กี่ครั้งในหนึ่งรอบการเล่นของเรา แต่ ฝรั่งคนหลายคนนะครับเขาก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยควรจะเล่น บลิตซ์ ให้ได้วันละ ห้ารอบขึ้นไปอะไรประมาณนั้น สี่ ก็ได้อะถ้าขี้เกียจหน่อยก็ สี่ ขึ้นไปก็จะได้ <coughs> ได้ Snowflake ในปริมาณที่ อาจจะพอดีสำหรับการ ซื้อของตรงนี้แล้วเก็บแต้มใน Milestone ได้ครบ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้าพัน แต่มันยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้พลังงานอันเนี้ยเนาะเดี๋ยวพาไปดู ใช้พลังงานสีเหลือง หนึ่งพลังงานก็จะได้หนึ่ง Snowflake อันนี้ใช้ ยี่สิบ ใช่ไหมใช้ ยี่สิบ พลังงานก็ได้ ยี่สิบ อันนี้ใช้ สิบ ก็ได้ สิบ ตรงนี้ ก็เราก็อาจจะเติมพลังงานวันละสี่รอบหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วทีนี้ ไอ โซ แปด ก็จะได้เหมือนกัน ด่าน ไอ โซ แปด นี่ก็จะได้ Snowflake หนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกัน <coughs> เนาะ อันนี้ก็ใช้พลังงาน สิบสอง พลังงานก็ได้หนึ่งการ์ดแล้วทีนี้ ถ้าเรามี power core ไม่เยอะทำไง เติมต่อวันเนี่ย เติมพลังงานต่อวัน แล้วแบบมี power core จำกัด ควรเติมอันไหน ผมจะบอกว่าให้เติมอันนี้นะครับ เพราะว่า มันเสีย ห้าสิบ power core เนี่ย มันได้ ร้อยยี่สิบ พลังงาน ก็เท่ากับว่าเราจะได้ snowflake ร้อยยี่สิบ ต่างกันกับอันนี้ที่เติม ห้าสิบ เนี่ย ได้แค่ร้อยเดียว ไม่ใช่ดิ ได้ ร้อยยี่สิบ เหมือนกัน ผิดเนาะก็เติมอันไหนก็ได้ <laughs> สรุปว่าเติมอันไหนก็ได้ เนาะแต่ว่าก็นั่นแหละ ก็เลือกเอาดีๆว่าเราจะต้องฟาร์มอันไหนมากกว่ากัน ส่วนตัวผมจะกดทั้งคู่เลย วันละ สี่ ครั้ง เนาะก็เป็น ห้าสิบ เนี่ยกดไปเลย ห้าสิบ ห้าสิบ อันนี้ผมกดไปแล้วครั้งหนึ่งก็จะกดได้ สาม ครั้ง เอ้ยยังไม่กดเลยเหรอ แย่เนาะก็คือเมื่อกี้กดไป สี่ ครั้งแหละ พอครั้งที่ ห้าเนี่ยมันจะเป็น ร้อย ใช่ไหม เราเราว่ามันแพงไปเราก็ ก็ข้ามไปยกเลิกไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปกดฟาร์มนู่นนี่นั่นใช้พลังงานไปให้หมด แล้วทีเนี้ยพลังงานอันเนี้ย เรา ปกติวันหนึ่งอ่ะมันจะมีในภารกิจใช่ไหมเดี๋ยวลืมพาไปดู ในภารกิจรายวันอ่ะมันจะมีภารกิจที่บอกว่าใช้พลังงาน ตรงเนี้ยให้ได้หกร้อยอ่ะ ผมใช้ครบไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยหกร้อยใช่ไหมมันก็จะได้ทอง สองหมื่น แล้วก็ได้ แต้มของสไตสไตพาร์ท มา สามสิบเนาะก็อันเนี้ยหกร้อยปกติมันเราควรจะทำให้ได้หกร้อยซึ่งถ้าจะทำได้หกร้อยก็ส่วนใหญ่นะจะต้องเติมพลังงานรอบหนึ่ง ถึงจะได้ครบหกร้อยก็หมายความว่า วันหนึ่งอ่ะเราได้ Snowflake จากพลังงานเหลืองนะถ้ากดเติมสี่รอบนะ ได้เกินหกร้อยแล้วอาจจะประมาณเก้าร้อย อะไรประมาณนี้เพราะว่าเรากดครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะเกินหกร้อยไปนิดนึงแล้วก็ตีไปว่าเป็นหกร้อยใช่ไหมถ้ากดเติมพลังงานนี้ครั้งหนึ่งและอีกสามรอบก็สามร้อยหกสิบใช่ไหมก็เป็นเก้าร้อยหกสิบหรือมากกว่านั้นอาจจะได้วันละพัน อะไรอย่างงี้อันนี้ก็ วันละสี่ร้อยถ้าเราไม่ได้เติมอะไรเลยถ้าเกิดเราเติมก็แอดเข้าไปอีกสี่ร้อยแปดสิบเนาะเป็นอะไรวะนี้ก็เกือบเกือบ สองพัน เนาะสองตรงนี้อันสองอันนี้รวมกัน เกือบเกือบ สองพัน ตีไปเลขง่ายๆนะเกือบเกือบ สองพัน แล้วจากตรงนี้อีกแปดร้อยต่อวันใช่ไหมเป็น สองพันแปดร้อย แล้วก็ บลิตซ์ อันนี้แล้วแต่คนเนาะไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ สองพันแปดร้อย คูณ สองพันแปดร้อย คูณระยะเวลาที่เราจะเล่น คูณระยะเวลาที่เราจะเล่นคือสิบสี่วันก็ได้ สามหมื่นเก้าพัน แล้วก็ได้ประมาณครึ่งเกินครึ่งมาหน่อยนึงที่เหลือก็จะเป็น บลิตซ์ แล้วสมมุติว่าเราขาดอีก กี่แต้มอ่ะสมมติว่าเราขาดอีกสี่ สามหมื่นห้าพัน แต้มแล้วกัน สามหมื่นห้าพัน แต้ม อ่ะ สี่หมื่น แต้มเลย สี่หมื่น แต้ม เราเล่น บลิตซ์ ได้ครั้งละยี่สิบสองใช่ไหมเราต้อง บลิตซ์ อีกพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ครั้ง ให้ชนะ ต้องเล่นให้ชนะอีก หนึ่งพันแปดร้อย ครั้งประมาณ เนาะถึงจะ เก็บแต้มได้เต็มซึ่งก็เป็นอะไรที่นรกอยู่เหมือนกันผมอาจจะคิดผิดเนาะเลขมันดูเวอร์มากแต่ก็ ไม่รู้สิ เนาะมันคิดเลขได้แบบเนี้ยก็อาจจะเป็นตามนี้เนาะไม่รู้ก็สำหรับ กิจกรรมนี้ผมคิดว่าผมพูดครอบคลุมแล้วเนาะถ้าเกิดผมพลาดจุดไหนไปก็ แย้งมาในคอมเมนต์ได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมพลาดอะไรไหมตอนนี้เข้าใจแบบนี้อยู่ เนาะก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับก็ เสาร์นี้น่าจะไม่ได้ไลฟ์เนาะถ้าใครยังนั่งดูอยู่จนถึงตอนนี้เสาร์นี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์เนาะเพราะผมทำงานกลางคืน นะครับก็นั่นแหละอาจจะเป็นวันอาทิตย์แทนเดี๋ยวจะประกาศใน Facebook แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ